ดูดีชาแนลมีแฟนเพจ Facebook มานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีใครกดติดตามเลย อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ดูดีชาแนลด้วยนะ
Driven from our homes by the toxic spores, we kept wandering, looking for shelter. But not in our wildest dreams did we imagine what we would find.
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ดูดีมีเกมชิวๆภาพสวยๆ น่ารักน่ารักในแนว Colony Sim หรือเกมแนวบริหารทรัพยากรในหมู่บ้านนั่นเองฮะ เกมนี้มีชื่อว่า The Wandering Village เกมนี้เนี่ยนะครับเป็นแนวภาพวาด ทู ดี กึ่ง ทรี ดี นิดๆ ฟังดูแล้วอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มีหลายเกมที่ทำภาพประมาณนี้ และค่อนข้างได้รับความนิยมมากในเกมแนวนี้นะฮะ เข้ามาในเกมครับ เราจะพบกับผู้ใหญ่บ้านที่มีชื่อว่า ออมบัส บัมเบอร์มอร์ ซึ่งจะเป็นคนคอยสอนการเล่นเกม และเล่าเรื่องราวคร่าวๆของคนในหมู่บ้านว่า เขานั้นได้พาคนของเขาที่เรียกว่าชาวไนโอมานส์ผ่านมรสุมความทุกข์ยากมาหลายปีครับ จนมาเจอเข้ากับสัตว์ประหลาดในตำนาน ที่ควรจะสูญพันธุ์ไปแล้วมากกว่าหลายทศวรรษ และก็บังเอิญบังเอิญนะครับว่าบนหลังของสัตว์ประหลาดตัวนี้นั้น มีผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์มาก ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็เลยพาผู้คนของเขาไปตั้งรกรากอยู่บนหลังของสัตว์ในตำนานนี้ ส่วนสาเหตุนะครับว่าทำไมต้องไปอาศัยอยู่บนหลังสัตว์ในตำนาน นั่นก็เพราะว่าพื้นดินบนโลกของเราครับได้มีพิษปกคลุมไปทั่ว และทำให้พื้นที่อื่นๆในโลกแห้งแล้งและรกร้างจนหมด จึงทำให้ทรัพยากรส่วนใหญ่ไม่เหลืออยู่บนโลกไปซะแล้ว พอเริ่มเกมครับ เราจะเป็นคนควบคุมและบริหารทั้งทรัพยากรคนและอาหาร รวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างต่างๆให้สมดุล ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งขาดหรือเกิน หากปล่อยไว้นานครับ เราก็จะบริหารได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ในช่วงต้นเกมนั้น ให้เราเดิน quest ตามปกติตามที่เกมสอนไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องทำใจกันไว้ก่อนนะ ถ้าหากเรารีบทำ quest สอน ก็อาจจะทำให้เรานั้นบริหารทรัพยากรผิดพลาดได้เพราะ quest จะไปเร็วมากๆซะจนลืมตัดไม้ ลืมหาอาหาร หากคุณผู้ชมนั้นอยากจะเล่นเกมนี้นานๆ ก็ค่อยๆเล่นและทำ quest ไปก็ได้นะครับ ส่วนในกรณีของผมนั้น ผมก็จะขอไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าต้องรีบทำรีวิวนะครับ อาจจะวางแผนได้ไม่ดีพอ แล้วก็แบบแปลนต่างๆนี่อาจจะมั่วไปสักนิดนึง แต่ก็เพื่อนำข้อมูลมาให้เพื่อนๆนั้นได้รับชมและตัดสินใจว่าเราจะซื้อเกมนี้ดีหรือไม่เท่านั้นเองแหละครับ ในส่วนต่อมาครับ เรามาดูในส่วนของ ยู ไอ และ Interface ของเกม ส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าสวยใช้ได้เลย และ ยู ไอ ค่อนข้างดูง่าย ข้อมูลและระบบไม่ซับซ้อน แถมคู่มือในเกมที่ให้มาก็ยังดูเข้าใจง่ายมากๆ ใครที่สร้างอะไรไม่เป็นก็สามารถคลิกดูและทำตามได้ทันทีเลยล่ะครับ ทีนี้ในส่วนของระบบที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือระบบสำรวจเก็บทรัพยากรนอกหมู่บ้าน หรือระบบสเกลที่เรานั้นสามารถสร้างทีมสำรวจโดยการสร้าง Scavenger Hunt และมอบหมายงานให้กับทีมสำรวจเพื่อออกไปสำรวจณจุดต่างๆในแผนที่โลกนั่นเองครับ แต่ละจุดนั้นก็จะมีทรัพยากรแตกต่างกันออกไป เช่น ส่วนที่เป็นป่าก็จะได้ไม้ เห็ด และส่วนที่เป็นบึงก็จะได้น้ำเป็นต้น ในเกมนี้ยังมีจุดสำรวจอีกมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ตัวเกมก็ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่ หากคุณผู้ชมดูคลิปนี้จบแล้วก็อยากจะเล่น ก็สามารถไปดาวน์โหลดและลองเล่นฟรีได้ที่ Steam เลยครับ สุดท้ายนี้ดูดีขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่คอยให้การสนับสนุนมาโดยตลอด หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับคุณผู้ชม หากผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ครบถ้วนประการใด ผมดูดีชาแนลขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดีด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ